สวัสดีค่ะ วันนี้เอามาทักทายทุกคนพร้อมกับดอกไม้สวยๆนะคะ และก็จะพาทุกคนชมผักสวนครัวของ RL นิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าปีนี้นี่ผักสวนครัวค่อนข้างที่จะมีเวลาเอาใจใส่น้อยมาก แต่ก็โอเคก็ยังถือว่าได้ผลอยู่ ก็เป็นการปลูกผักสวนครัวใส่กระถางเดี๋ยวเอาเป็นว่ารับชมในคลิปนี้กับ RL เลยดีกว่าว่าพอใช้ได้หรือเปล่านะคะ นอกจากหน้าร้อนเนี่ยจะได้ปลูกผักสวนครัวแล้วนะก็ยังได้ปลูกดอกไม้สวยๆด้วยเช่นเดียวกันนะซึ่งเป็นดอกไม้ของหน้าร้อนนะก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะของหลายๆคนนะเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคงไม่ใช่เฉพาะ RL นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่ได้เห็นทั้งดอกไม้สวยๆงามๆนะของหน้าร้อน แล้วก็ได้ปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองนะคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมนอกบ้านเยอะแยะมากมายในหน้าร้อนนะซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะชอบเหมือนกันกับ RL นะ แต่อย่างปีนี้มีเวลาน้อยมาก แต่ก็ยังดีนะที่ยังมีโอกาสได้ปลูกอยู่บ้างนะ เป็นบางชนิดนะ นี่ก็เป็นสลัดนะคะ ปีนี้เราทดลองปลูกผักสลัดใส่กระถางดูนะ แล้วก็เป็นสลัดที่มีทั้งสีแดงสีเขียวนะ เป็นสลัดใบหยักนะ อุ้ยสวยงามนะ ดูสิคะ แสงแดดสะท้อนใส่เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะชิมสลัด RL แล้วใช่ไหม และนี่ก็คือนางเอกของงานนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะ RL ยกให้คุณเธอเป็นนางเอก เป็นนางเอกรองละกันเมื่อสักครู่ที่เป็นนางเอกตัวนำมาเนาะสลัดก็คือใบแมงลักนะ แมงลักนี่โอ้โหใบกำลังสวยนะกำลังหอมเชียวรออีกสักหน่อยเดี๋ยวจะพามาเด็ดนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนเด็ดใบแมงลักนะ นอกจากแมงลักแล้วก็ยังปลูกมะเขือนะ แต่ว่าเสียดายมากๆ จริงก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะ แต่ว่าคอยดูว่าจะรอดสักกี่ต้น เพราะว่านกมาแอบกิน นกมาแอบกินใบ โอ้โหซะเยอะเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่เป็นอะไรที่แบบต้องปลูกนะ แล้วก็จะปลูกมะเขือเทศเนี่ยทุกปี แล้วก็จะปลูกค่อนข้างเยอะกว่า ผักชนิดอื่นนะแล้วเขาก็จะมีทั้งมะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศเชอรี่ลูกเล็กนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะก็จะชอบปลูก ลูกใหญ่ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นที่ของเขานะก็เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยบางทีนะ ถ้าเขาต้องโดนน้ำฝนมากๆเขาก็จะไม่ชอบเพราะนั้นก็จะต้องปลูกที่มีหลังคาให้เขาด้วยก็ดีนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะปลูกด้านนอกที่ไม่ต้องมีหลังคาเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็น ถึงความแตกต่างของความสวยงามระหว่างปลูกด้านในกับด้านนอกกรีนเฮาส์นั่นเองนะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะพืชผักสวนครัวนะของ RL มาให้ทุกคนได้รับชมกันหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจกับ RL ด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็แล้วกันนะคะขอบคุณที่สละเวลามารับชมคลิปนี้กับ RL เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ RL ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ